ผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วนค่ะ ได้เฮหรือไม่ 3,000 บาท บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ได้จริงหรือเปล่า 700 บาท หรือเป็นแค่นโยบายขายฝันติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าไม่ได้มาเชียร์พรรคใดพรรคหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นโยบายของแต่ละพรรคเริ่มที่จะออกมาสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ ให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจแล้วนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐค่ะ เปิดตัวนโยบายดูแลทุกช่วงวัย ในกลุ่มแม่บุตรธิดาประชารัฐ แจกเงินคนท้องเดือนละ 10,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 เดือน จนกว่าจะคลอดแล้วก็ช่วยเหลือดูแลอีกนะคะ ในส่วนของลูกน้อยเดือนละ 3,000 บาทจนถึง 6 ปี เพื่อให้สตรีมีขวัญและกำลังใจในการช่วยเหลือแล้วก็เพิ่มประชากรค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พรรคพลังประชารัฐนะคะ คุณผู้ชมโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ ออกมาแถลงนโยบายพรรคว่าจะมีการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตั้งแต่ 60 ปีถึง 90 ปีขึ้นไป 60 ปีรับ 3,000 ค่ะ 70 ปีรับอยู่ที่ 4,000 บาท แล้วก็ 80 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ รวมไปถึงคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับทันทีนะคะ หากพรรคได้รับการเลือกตั้งอยู่ที่ 700 บาทต่อคนต่อราย ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาประกาศนโยบายเพิ่มเติมอีกว่าจะมีการแจกเงินคนท้องเดือนละ 10,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 เดือน และถ้าหากคลอดก็จะช่วยเหลือบุตรอีกเดือนละ 3,000 บาทจนถึง 6 ปี ให้กับสตรีเป็นขวัญและกำลังใจค่ะ ซึ่งข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เปิดตัวนโยบายดูแลสตรีทั่วประเทศ 35 ล้านคน ระบุว่าหญิงไทยมากกว่า อาจจะต้องได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนค่าเลี้ยงดูรายละ 10,000 บาทเป็น 5 เดือนนะคะ แล้วก็ในการเลี้ยงดูบุตรหลังคลอดอีกนะคะ เดือนละ 3,000 บาทจนถึง 6 ปีค่ะคุณผู้ชม ส่วนจะเป็นนโยบายขายฝันหรือไม่นะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเองแล้วก็เลือกเองนะคะ ซึ่งทางช่องก็ได้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องในแต่ละพรรคนะคะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมมีส่วนในการตัดสินใจในการเลือกว่าจะเลือกอย่างไรแบบไหน เพราะในอนาคตประเทศจะเดินไปยังไงอยู่ที่พี่น้องประชาชนแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ